สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวแบงค์ 500 บาทให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แบงค์ 500 บาท อันนี้รุ่นนี้ก็หลายอยู่พี่น้อง อันนี้ป้าเดือนก็ได้มาจากเงินทอน ได้มาจากเงินทอนเนาะพี่น้อง อันนี้แบงค์ใช้หนี้ได้ตามกฎหมาย อันนี้มีพายน้ำ รูปพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 เป็นนั่นเลข 3 งองู 57 5 577 4557 เนาะพี่น้องเนาะ 3D 577 4557 พี่น้อง 4557 แล้วก็ 744 7 574 577 4557 โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ อ่านผิดอ่านถูกก็ได้พี่น้อง อ่านเลขให้เบิ่ง ตาก็บ่ดี ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเห็นเงาพระบรมฉายาลักษณ์บ่ อยู่ในพายน้ำเนาะ ป้าเดือนเอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็พอหาได้อยู่ดอก อันนี้หาได้อยู่ดอกพี่น้อง ป้าเดือนก็ได้มาสองใบสามใบอยู่ ได้มาสองสามใบอยู่อันนี้ เก็บไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดได้มาก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่ง อันนี้ป้าเดือนก็ได้มาจากเงินทอนน่ะ เขาเจ้าทอนมา เพราะว่าเฮาอยากเก็บก็เก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ป้าเดือนก็ได้มาสองสามใบอยู่ แต่ว่าใบนั้นได้มาอีกใบเดียว อีกอันหนึ่งได้มาใบเดียว ยังบ่ทันได้มา คันได้มาป้าเดือนก็สิเก็บไว้อีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ป้าเดือนก็บ่ได้ซื้อได้ขายเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ผู้เขาเจ้ามาถามว่ารับซื้อบ่ คันสิว่าบ่ซื้อก็สิตั๋วกัน ป้าเดือนซื้อมา ป้าเดือนไปแลกเหรียญมาจากกรมธนารักษ์ ธนารักษ์อยู่พี่น้อง แล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อเว้าผิด กรมธนารักษ์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ป้าเดือนก็แลก ได้มาจากเงินทอนนั่นล่ะพี่น้อง บางอันป้าเดือนก็ไปแลกเอาเหรียญจั่งซี้ เขาเจ้า คนรู้จักกันนั่นล่ะ ให้ป้าเดือน ป้าเดือนก็ไปแลกเอา คือป้าเดือนเคยเว้าแต่ละคลิปแต่ละคลิปให้ฟัง ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็มีอันเขาเจ้าอันรับซื้อก็มีอยู่ตามอันคลิปตามหยังล่ะ ก็ไปเปิดเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าป้าเดือนก็บ่ซื้อบ่หา เอามารีวิวซื่อ ป้าเดือนรีวิวให้เบิ่งซื่อพี่น้อง ป้าเดือนมักเก็บสะสมไว้ก็เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อๆ ดอก บ่มีอิหยังหลายดอก มารีวิวแบงก์ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กราบงามๆ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง เอาแบงก์งามๆ มารีวิวให้ แบงก์แต่ละแบงก์นี่เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นประวัติศาสตร์ไว้พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็คือกันนี่ เขาเจ้าการเฮ็ด ตัวหนังสือน้อยบางไหนน้อย อ่านบางไหน พระเจ้าอยู่หัว จุฬาโลกมหาราช นี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุฬาโลกมหาราชพี่น้อง ตัวหนังสือน้อยเนาะ คันป้าเดือนอ่านผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เม้นในอันใต้คลิปป้าเดือนมาแหน่เด้อ พอได้บอกป้าเดือนแหน่ว่าป้าเดือนนั่น นั่นบ่ เพราะว่าตัวหนังสือน้อย ป้าเดือนสิอ่านนั่นนี่ให้เบิ่ง 3 งองู 577 5 อ่านนี่เนาะ บ่เห็นหงคัก 3D 5774557 เอาคือกันกับอันนี้แท้พี่น้อง เลขคือกันแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้คนละเลข อันนี้ โอ้ คนละเลขพี่น้อง 3D 5774557 อันนี้ว่าอิหยัง อันนี้ 3K 6281117 1 สามตัวแล้วก็เลข 7 พี่น้อง โอ้ คนละอันนั้น คนละอัน อันนี้แบงค์ที่ระลึกเด้อพี่น้อง แบงค์ที่ระลึกอันนี้ แบงค์ที่ระลึก ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง ป้าเดือนเอาแบงค์มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาแบงค์หยัง เอาเหรียญหยังมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ฝากบ้านป้าดวงสองดวงเดือน 49 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้องแหน่เด้อ ติชมได้ตามใจชอบ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาหยังมาลงให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง โชคดีมีชัยตลอดไป ใกล้ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับบ้านก็ให้ปลอดภัย เฮงๆปังๆรวยๆสุคนเด้อพี่น้อง อีกบ่โดนก็ฮอดปีใหม่แล้ว อีกบ่นั่นเนาะ นี่ก็เดือนธันวาแล้ว ปีใหม่ก็เป็นปี 2568 ตอนนี้ปี 2567 อยู่ ใกล้สิถึงปีใหม่ก็อวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงสุคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching.